สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม SummonersWar Chronicles นะครับในวันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครจินน้ำกันนั่นเองนะครับผมว่าจัด rune ยังไงแล้วก็มีความสามารถพิเศษยังไงบ้างนะครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับตัวละครจินน้ำเนี่ยผมมั่นใจครับทุกคนมีกันแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเลยครับร้านนี้เลย Elastic Shop นะครับบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผม rate ราคาดีสุดๆไปเลยนะครับผมไม่เชื่อลองดูได้เลยครับผมรับรองเลยว่ารวดเร็วปลอดภัย 100% นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook และ LINE นั่นเองนะครับผมหรือจะโทรก็ได้นะ จินน้ำหรือราชินีทะเลทรายเมื่อ awake แล้วจะได้เป็น Bastet นะครับผมก็คือจินน้ำนั่นเอง skill หนึ่งของจินน้ำนะครับผม Curse of the Beautiful ก็คือเป็นการโจมตีหมู่ 3 ครั้งนะครับผมโดยในแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้าง damage สูงถึง 185.3% ของ Attack ของตัวละครครับ นอกจากนั้นนะครับผมยังลด Attack ระดับ 1 นาน 17 วินาทีด้วยนั่นเองครับ ก็เป็นง่ายๆว่าเป็นตัวละครที่สามารถลด Attack Boss หรือคู่ต่อสู้ได้นั่นเองนะ ต่อมาครับผม skill 2 ของจินน้ำนะครับผม Oasis Blessing นั่นเองครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack ระดับ 2 นาน 17 วินาทีนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับผมยังเพิ่มเกราะ 20.8% ของ Max HP สูงสุดของตัวละคร นานถึง 12 วินาทีนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับผมหาก Summoner เนี่ยมี HP เต็ม ยังสามารถเพิ่ม mana ได้ 1 หน่วยด้วยนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆว่าจินน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนั่นเองนะครับผมในการ buff เกราะแล้วเพิ่ม Attack นอกจากนั้นยังมีการเพิ่ม mana ให้กับตัวละครด้วยนะครับผมและ skill หนึ่งเนี่ย ยังจะลด Attack ของบอสหรือคู่ต่อสู้เนี่ยได้ด้วยนั่นเอง จุดโดดเด่นของจินน้ำนะครับผมคงหนีไม่พ้นการเป็น buff เพิ่มเกราะให้กับทีมนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเป็น buff ที่ดีมากๆนะแล้วก็สามารถใช้แบกทีมได้ในหลาย ๆ ด่านเลยนั่นเองนะครับ rune สำหรับจินน้ำเนี่ยจะแนะนำเป็น rune Energy หรือ rune เลือดนั่นเองนะครับผมบวก HP สูงสุด 15% ซึ่ง rune เนี่ยเราจะใส่ทั้งหมด 3 เซตเลยนะครับจะทำให้จินน้ำเนี่ยสามารถสร้างเกราะให้เพื่อนร่วมทีมได้แข็งมากๆครับหรือเอาง่ายๆคือสามารถรับ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว rune ของจินน้ำทั้งหมดจะแนะนำเป็น rune HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ 15% แต่ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง 6 ชิ้นเลยนะครับก็จะบวก HP ตรงนี้ไป 45%และ orb สำหรับ orb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับ rune HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยช่อง 2 นะครับผมแนะนำเป็น HP เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน และช่อง 4 นะครับผมก็จะแนะนำเป็น HP เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันอีกนั่นเองนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับผมช่อง 6 คงหนีไม่พ้น HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเพื่อให้จินน้ำของเราเนี่ยมีปริมาณเลือดให้เยอะที่สุด และสามารถสร้างเกราะได้แข็งมากๆเลยนั่นเองนะครับและในส่วน orb เสริมนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่า orb รองที่สุ่มเนี่ยสำหรับจินน้ำนะครับผมเนี่ยด้านล่างตรงนี้เลย จะแนะนำตามลำดับแบบนี้นะเพราะ orb ตรงเนี้ยไม่สามารถ fix ได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเม็ด 1-6 เราจะแนะนำให้เป็นอันดับ1นะครับผมยกให้เป็น HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะสวยๆ HP เปอร์เซ็นต์เสริมเข้าไปนั่นเองนะครับผมอันดับ2นะครับผมจะแนะนำเป็น Orb Res นั่นเองนะครับ ออฟ res หรือออฟต้านทานเนี่ยจะช่วยให้จินน้ำของเราเนี่ยมีค่าความต้านทาน ป้องกัน skill ฝ่ายศัตรูได้นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆที่ศัตรูใช้มา ตรงนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับการเอาไปใช้ลง arena มากๆครับในตอนที่เราลง arena นะครับผมออต้านทานจะเห็นผลมากๆเลย เพราะทีมใดที่มีจินน้ำความต้านทานสูงเนี่ยผมสมมุติเหตุการณ์ก็คือในบางครั้งนะครับทีมต่อสู้เนี่ยใบมาหรือ stun มาจินน้ำที่มีค่าความต้านทานสูงนะครับจะไม่ติดอาการ และจะสามารถ buff โล่ให้ทีมเราได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าจินน้ำที่มีค่าความต้านทานต่ำเนี่ย และโดน skill ใบ จินน้ำเราจะไม่สามารถ buff โล่ให้ทีมเราได้นั่นเองนะครับในจุดนี้ก็คือทีมเราจะเกิดความเสียหายสูงมาก เพราะเราจะถูกตัด buff โล่ไปนั่นเองนะครับ ส่วนออฟถัดมานะครับผมออฟรองที่อยากให้หากันสำหรับจินน้ำถัดมาเนี่ยคือออฟหลบหลีกนั่นเองนะครับผมออฟหลบหลีกเนี่ยมีส่วนช่วยทำอะไร แน่นอนนะครับจินน้ำเราอึดขนาดนี้แทงขนาดนี้ และยังสามารถต้านทานได้นะครับ แต่ในบางครั้ง เราเลือกหลบหลีกได้ ก็คงจะดีกว่าที่เราจะรับ damage นั่นเองนะครับ มันเป็นแท้งเนาะก็ต้องมีออฟหลบหลีกติดไว้บ้างนั่นเองนะครับ ถึงแม้จะมีโอกาสหลบน้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจินน้ำเนี่ยเป็น monster ที่เหมาะการใช้ลงดัน เหมาะกับการใช้ buff ทีมให้อึดขึ้น และนอกจากนั้นนะครับผมจินน้ำเนี่ยนับว่าเป็น the แบกในการลงดันปราสาทเงาขาวด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูกันนะครับว่าจินน้ำเนี่ยเป็น the แบกยังไงมาดูการลงปราสาทเงาขาวของจินน้ำกันนะครับผมให้เราสังเกตว่าถ้าเราจะฟาร์มเนี่ยให้ดูทีมที่มีต้นกล้านะ แบบนี้เราจะสามารถฟาร์มได้ของนะครับ ถ้าเกิดทีมไหนเนี่ยไม่มีรูปต้นกล้า ถ้าเราคิดจะมาฟาร์มเหรียญจะไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับการลงฟาร์มนะครับผมให้เราตั้ง auto skill เนี่ยเป็น skill 2ได้เลยนะครับทีนี้เราก็วิ่งลุยเลย ก็อย่าลืมเปิด auto skill นะ ซัดได้เลยครับผมเต็มที่ครับ การลง dungeon ปราสาทเงาขาวนะครับผมให้เราระวัง วนๆสีแดงตรงนี้นะครับผมเป็น skill บอสนะ ตรงเนี้ย skill เนี้ยจะทำให้เราลด mana นะ ถ้า mana เราลดเนี่ยหมายความว่าจินน้ำเราจะไม่สามารถ buff เกราะได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะ ทีมเราเนี่ย จินน้ำเนี่ยจะ buff เกราะให้ได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคในการลงปราสาทเงาขาวนะครับผมให้เราคอยหลบกลมๆและนอกจากนั้นให้เราตีแขนซ้ายแขนขวานะครับผมสำหรับบอสนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตีเนี่ยพอหลอดมันหมดปั๊บบอสจะใช้ skill มานี่ถึงตายเลยนะครับ ครับโอเคแขนขวาปักมาครับไปตีแขนขวาพร้อมกันครับผม ตรงนี้สำคัญมากนะในการลง dungeon นะครับ อย่าลืมตีแขนซ้ายแขนขวานั่นเองครับ เราจะได้เห็นไหมครับว่าจินน้ำเนี่ยจะ buff ดาบถึงขั้น 10 แล้วก็ buff โล่ให้เราได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราวน skill ทันตลอดนะ ครับว่าโหดมากครับมีจินน้ำ เป็นตัว The แบกลงดันปราสาทเงาขาวเลยทีเดียวนะครับผมคือปล่อย auto ได้สบายมากครับ จบเรียบร้อยครับผมกับ dungeon ปราสาทเงาขาวนะครับผมเป็นดันที่มาฟาร์มหาอาวุธ 4 ดาวในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม dungeon ปราสาทเงาขาวนะครับผมปัจจุบันเนี่ยเป็น dungeon ที่ drop ของดีที่สุดภายในเกมนะครับเพราะว่า เราสามารถใช้เหรียญปราสาทเงาขาวนะครับผมมาแลกอาวุธ 4 ดาวม่วงได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ top tier หรือดีที่สุดภายในเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลัก อาวุธรอง ต่างหูสีดาวม่วงครับ สร้อยสีดาวม่วงครับและนอกจากนั้นคือกำไลสีดาวม่วงและแหวนสีดาวม่วงนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นของที่ โหดที่สุดภายในเกมปัจจุบันนี้นะครับผมอันนี้ก็มาฟาร์มหากันเอาเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจินน้ำแนะนำว่าควรปั้นเอาไว้ลง dungeon ดันนี้นะครับผมได้ใช้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง Youtube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ